ผลลัพธ์ที่แสนน่ากลัวของคำพูดที่ใช้คำว่าไม่มีเวลานะคะสำหรับนะคะคำพูดที่ติดปากนะคะของใครบางคนหรือหลายๆคนที่ใช้วลีจะทำอะไรสักอย่างนะคะที่จะเกิดสิ่งดีๆให้กับชีวิตที่ก็จะเกิดพลังบวกให้กับชีวิตหรือจะไปดูเรื่องราวนะคะที่เป็นประโยชน์กับชีวิตเรากลับใช้คำว่าฉันไม่มีเวลานะคะเมื่อมาดูผลลัพธ์ของการใช้คำพูดนี้เราค่อยๆตรึกตรองนะคะและถามใจตัวเองจริงๆเถอะว่ามันเป็นเพียงข้ออ้างหรือความขี้ขลาดของเรากันแน่นะคะเพราะว่าความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการถักทอและทำต่อเนื่องอย่างมีระเบียบวินัยนะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่เวลาเป็นเรื่องพลังงานธรรมชาติหรือนะคะทรัพยากรที่เราไม่ต้องจ่ายด้วยเงินเลยนะคะเพียงแค่นะคะเราจ่ายนะคะค่าความทุ่มเทความมีระเบียบวินัยและการจริงจังในการที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางใดทางหนึ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเรากลับนะคะโยนทิ้งหรือใช้คำสั่งของคำไม่มีเวลาออกจากปากของเราโดยที่เราไม่รู้ถึงผลลัพธ์นะคะว่าพลังงานนี้จะเห็นว่าหรือจะรู้สึกว่าคุณไม่ให้คุณค่ากับเวลานะคะดังนั้นนี่เป็นเรื่องราวอีกหนึ่งพลังงานนะคะที่น่าเป็นห่วงแล้วก็จึงนำหัวข้อนี้มานะคะบอกกับเราด้วยความรักค่ะเมื่อคุณมีเวลาแต่คุณกลับบอกว่าไม่มีเวลาแสดงว่ามันเป็นเรื่องของการไม่เห็นคุณค่าของเวลาเวลาจะอยู่กับคุณไปทำไมนะคะนี่เป็นเรื่องของการบั่นทอนพลังงานในตัวเราไปอย่างที่น่าอันตรายถ้าเราไม่รู้ถึงนะคะคุณค่าพลังงานเวลาในตัวเรานะคะแล้วมันจะเป็นส่งผลไปถึงเรื่องราวของการอาจจะนะคะเปลี่ยนแปลงพลังงานบางสิ่งบางอย่างนะคะหักเหไปจากชีวิตเรานะคะเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะใช้คำว่าก็ได้นะคะเพราะนี่เรื่องราวที่อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยตระหนักนะคะเรื่องคุณค่าในเวลาของตัวเราเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องนะคะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนะคะวิถีใหม่จนกลายเป็นอุปนิสัยใหม่เพื่อให้เราไปสู่กระบวนการพลังงานที่มันเป็นประโยชน์กับเราและพลังงานที่มันเป็นประโยชน์กับเราก็คือให้คุณค่าชีวิตกับเราไปในทางด้านดี ด้านดีในที่นี้หมายถึงการเจริญก้าวหน้าการเติบโตในทุกๆด้านทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันเติบโตนะ แล้วมันจะสร้างความสุขให้เราได้ ถ้าไม่เติบโตไปทั้ง 3 ด้านพร้อมๆกันนะคะในเรื่องราวของความสำเร็จ มันก็จะเป็นเรื่องราวของความสำเร็จที่มันเกิดความนะคะเขาเรียกว่า balance กัน หรือเกิดการในเรื่องราวของการที่ไม่เหลื่อมล้ำไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะเกิดความสมดุลกันนะคะดังนั้นในเรื่องราวของเวลานะคะจึงอยากจะนำมานะคะให้เราตระหนักเวลาเราจะพูดนะคะปฏิเสธหรือนะคะแก้ตัวนะคะน้ำขุ่นๆในเรื่องที่ไม่เอาไหนของเราเนี่ยนะคะเราจำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยงการใช้คำนี้ไปค่ะเพราะเวลาคือทรัพยากรที่ใช้ไม่ใช้ก็อยู่กับเรา 24 ชั่วโมงที่เราต้องใช้ ถ้าเราตระหนักรู้ได้เมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นมาบริหารเวลาในช่วงนะคะแต่ละวันนะคะแต่ละวันของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดของกับเราดีกว่าค่ะเวลาที่ไร้ประโยชน์ในการที่จะไปใช้แล้วมันไม่ได้เกิดผลลัพธ์ในทางที่จะทำให้เรามีความสุขความสำเร็จนะคะเราก็ถึงต้องใช้ปัญญาในการระงับแล้วนำเวลาของเรามาใช้ในทางที่เป็นผลดีกับเราไม่ดีกว่าหรือคะนะคะเพราะไหนๆเราก็เรียกตัวเราว่าเป็นมนุษย์นะคะซึ่งเป็นสัตว์ประเสริฐและแตกต่างจากเดรัจฉานทั่วๆไปก็คือการใช้ปัญญาดังนั้นเนี่ยแหละนะคะเวลากับปัญญาของเรามันคือนะคะต้นทุนที่ไม่ต้องลงทุนด้วยเงินตรานะคะและมันจะเป็นสารตั้งต้นนะคะในการที่จะนำทั้งเวลานะคะและความรักในตัวเราให้ไปสู่นะคะสนามพลังงานที่เป็นความสำเร็จได้และนะคะคุณค่าที่คุณต้องจ่ายนั่นก็คือเวลาของตัวคุณเองกับทิศทางที่มันเกิดผลลัพธ์ในความเป็นไปได้ในทางด้านดีนะคะฝากไว้ให้คิดนะคะด้วยรักและปรารถนาดีค่ะคนที่บอกว่าไม่มีเวลาบั่นทอนชีวิตตัวเรานะคะตัวเขาเองไปหลายคนแล้วนะคะ